สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ที่ ลานมันนะครับ เดี๋ยวจะ ไปเยี่ยมน้องนัทกับพี่เพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันเกือบ2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปทักทายน้องนัทกับ พี่เพชรก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจาก ตั้งแต่ที่ เป็ดติดโควิดนะครับ แล้วเป็ดก็กลายเป็นไก่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าเป็ดกลายเป็นไก่จะเป็นยังไงต่อไป โอ้มาคราวนี้ มีบ้านเกิดขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องนัท
สวัสดีจ้า
อันนี้บ้านใครเอ่ย บ้านไก่เหรอ
บ้านไก่
อ๋อ
อันนี้รังเป็ดอันนู้นรังไก่ค่ะ
มาคราวนี้ มีรังไก่เกิดขึ้น โอ้ยินดีด้วย
ค่ะ
Happy Birthday ย้อนหลังนะครับพี่เพชรขอให้มีความสุขมากๆครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ครับค้าขาย ดีๆมีความสุขมีเงินเยอะๆครับพอดีว่าผมก็ไม่ได้มาหลายวันครับ
เข้าใกล้กันนะฝาแฝดเนี่ย
ครับผมครับ
เดี๋ยวมาเข้าใกล้กันนะฝาแฝด
นี่ครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมรังไก่ก่อน นี่รังไก่
รังไก่ค่ะรอเจ้าของรังไก่เข้ามา
อ๋อยังไม่ได้ขึ้นบ้านเหรอ
ค่ะยังค่ะยัง
ยังไม่ได้ขึ้น
ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะขึ้น
ได้ค่ะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่เหลือรายการหน่อยหนูคุยดูถ่ายคลิปอยู่ ค่ะมันอยู่
เมื่อไหร่จะขึ้น
เมื่อไหร่จะขึ้นบ้านใหม่เหรอคะ จะ ต้องรอเจ้าของ
รอเจ้าของเขาก่อนอ๋อเจ้าของเขามามอบก่อนเหรอ
ใช่ค่ะรอ ใช่ค่ะส่งมอบค่ะส่งมอบส่งต่อ
อ๋อ ยังไม่มียังไม่ได้มีพิธีมอบ
ใช่ยังไม่มีเลิกค่ะยังไม่มีเลิกยังไม่มีเลิกมีชัยค่ะ
อ๋อยังมีเลิก ยังไม่มีเลิก
ยังไม่มีเลิกค่ะยังไม่มีเลิก
เลิกนะไม่ใช่เลิก
เลิกเลิกเลิกค่ะเลิกค่ะ
เลิก ต้องออกเสียงให้ชัดด้วย
ใช่ใช่ยังไม่มีเลิกค่ะ
แล้วเป็นยังไงจากเป็ด
เป็นไก่
กลายเป็นไก่เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ผลตอบรับดีค่ะเพราะว่าทานได้ลูกค้าก็บอกทานอร่อยค่ะ
ทานอร่อย
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ต้องชิมแล้ว
ค่ะ แล้วชิมต้องลองพี่ก๊อกต้องลองชิมอยู่ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่
ต้องลอง
มันจะเหมือนที่พี่ก๊อกเคยทานมาไหมว่ากินคำเดียวเลิกอ่ะ
ตอนนี้หมดหรือยัง
ยังมีอยู่ค่ะยังมี
ยังไม่ได้เก็บร้านใช่ไหม
ค่ะ ยังค่ะพี่ก๊อกเอาเส้นอะไรดี
เอาเส้นเล็กเหมือนเดิม
โอเคอ้ายพี่ก๊อกด้วยนะถ้วยหนึ่ง
ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ
จะลองชิม
ก๊อกก๊อกก็จะมาชิม
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับจากที่ไม่ได้กินมา
ไก่
หลายวันนะครับคิดถึงมาก
ไปเจอกันนานคิดถึง
คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ด ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
จะติดเหลืองไหมเนาะ
ไหนดูไม่ติด เสียงเพราะขนาดนี้จะติดได้ไงนี่ไงไก่ครับโอ้ไก่ก็น่าทานมาก
ไก่ค่ะ
ครับ
ไก่ไม่ติดโควิด
แล้วเป็ดนี่เมื่อไหร่จะเลิกติดโควิด
เขาบอกว่า2 เดือนอ่ะ ยังไม่ได้โทรไปเช็คกับแมคโคร
2 เดือน ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยเนาะ
ใช่ยังไม่ถึงเดือนเลย
เพิ่ง2 อาทิตย์ <laughs> ครับ
ค่ะ2 อาทิตย์
ถ้าเป็ดไม่มาเนี่ย ก็กลายเป็นไก่ไปตลอดได้ไหม
ได้ค่ะได้
อืมครับ
แต่ว่าก็มีคนเรียกร้องเป็ดแล้วนะ
อ๋อก็ยังมีคนเรียกร้องเป็ดอยู่
แต่คือว่าถ้ารอบหลังคือจะขายทั้งเป็ดทั้งไก่อะค่ะ
ครับ ก็มีทั้งเป็ดทั้งไก่ให้เลือกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งช้อยหนึ่งค่ะ
เป็ดก็อร่อยตามสไตล์ของเป็ดไก่ก็อร่อยตาม
ใช่แล้วหนูมีทำไก่อบโอ่งด้วยนะวันนั้นที่ก๊อกไปมา15 ตัวค่ะ
สไตล์ของไก่ อืมไก่อบโอ่ง
ค่ะ15 ตัว
เออ
ไอ้มีเครื่องในไหม
ขายตัวละกี่บาทไก่อบโอ่ง
ตัวหนึ่ง200 220เพราะว่าตัวหนึ่งมัน2 โลกว่า
อืมครับ
แทบจะไม่ได้เลย
ตัวใหญ่เนาะ
ค่ะตัวใหญ่
ครับ
นี่ค่ะ
ขาน่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนั้นของพี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ของพี่รัชนี
อ๋อ นี่ครับ นึกว่าของพี่ทำไมเร็วจัง
ไม่ใช่ค่ะของพี่รัชนีงานค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอ อนุญาตชิม ก๋วยเตี๋ยวไก่ นะครับ วันนี้